สาธิตวิธีการ เล่นร่มบินไฟฟ้า สิบแปด เซลล์นะฮะ เวลา take off แบบเล่นนักบินเล่นท่านเดียวนะฮะ อ่ามือหนึ่งถือวิทยุนะฮะใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะครับ เกี่ยวที่ปลายร่มด้านซ้ายเล็กน้อยนะฮะส่วนด้านขวาก็ จับปลายร่มพอให้ตึงนะฮะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งนะครับอ่าค่อยๆดันสวิตช์คันเร่ง อ่าดันสติ๊กคันเร่งนะครับ อ่าครับ พยายามจัดสายอย่าให้พันล้อนะฮะอ่าจากนั้นเร่งส่งครับ เร่งส่งไปเลยไม่ต้องกลัวนะฮะมั่นใจและเร่งส่งไป เราก็กันซ้ายกันขวาตามที่ร่มมีอาการนะครับผม ครับเดี๋ยวจะสาธิตการลงให้ดูนะครับ เวลาลงเราก็ จำไว้เสมอนะฮะหันหน้าร่ม เข้าหาลมนะฮะบินทวนลมเสมอฮะ ลมจะช่วยประคองร่มนะฮะค่อยๆเบาคันเร่งแล้วก็ปล่อยให้มันล่อนลงมาอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าจะไม่มีความเสียหายนะฮะ ยังไงมือใหม่ทดลองเล่นนะฮะไฟสองไฟก็คงจะน่า อาจจะเอาขึ้นเอาลงเองได้แล้วครับผม